ดอนไหน
ดอนเชียงยืน
อ๋อ อันนี้บ้าน
คำชนก
อ๋อ เห็นใน TikTok
ติดตามด้วย
อ๋อ ติดตามด้วยเก่งจังเลยนะมาดูมาดูเด็กๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เด็กรุ่นนี้ก็มีนะคะ แฟนคลับแม่ผอ FC แม่ผอ เด็กๆนี่อยู่ป หกเหรอลูก
ค่ะ
หนูอยู่ป หกหนูอยู่ปไหน
หนูปหกปห้าปสี่
โอ้ปสี่อันนี้ปห้าเหรอ เคยเห็นคุณยายในใน เฟซบุ๊ก ไหม
เคย
เคยเห็นคุณยายขึ้นหน้าฟีดไหม
เคย
โอ้
บ่อยมากเลย
อย่ากดละ
TikTok
เออเห็นใน TikTok ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะลูก
กด
เพราะว่าคุณยายเอ่อสอนให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดี เราต้องเป็นคนดีแล้วต้องมีเป็นคนมีคุณภาพ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวหนูก็ดังเนี่ยเดี๋ยวหนูก็ดัง มีคนดูสักแสนดีไหมเออ ต้องเป็นคนดีเป็นเป็นคนมีคุณภาพเข้าใจไหมคะอ่าอันดับแรกต้องไหว้สวยก่อนเป็นคนไทยไหน ลองไหว้สวยให้คุณยายดูซิ